อืม ตอนนี้ที่อุดรเนาะ ประเทศไทย เมื่อวันที่หนึ่งเดือนตุลาปีสองพันยี่สิบ ถือว่าฝนตกหนัก ในเวลาสิบโมงเช้าเนาะ มื้อเช้าก็ตกรินเนาะ ตกรินจนมาฮอดตอนนี้สิบโมงนี่ตกหนักละบาดนี้ ตกแท้ตกว่าเนาะ แท้ตกว่าสงสัยน้ำท่วมอีกแล้ว แถวสี่แยกนี่ แถวสี่แยกนี่คันตกแฮงเท่าใดนี่ท่วมเท่านั้นแหละนี่นะ บ่เหลืออีกแล้ว นี่คือว่าดินฟ้าอากาศอยู่แถวตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เป็นต้นแม่นจังหวัดอุดรเนาะ ก็ถือว่าตอนนี้เวลาสิบนาฬิกาฝนตกหนักเนาะ ฝนตกหนักอยู่จังหวัดอุดรธานี ฟ้าครึ้มคือสินานสมควร เพราะว่าเฟือมันยังบ่ทันได้ไปไสไกล ก็สิตกอยู่จนกว่าว่ามันเบิดเฟือนั่นนะเนาะ อันนี้ถือว่าให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ในจังหวัดอื่นได้เห็น อาจจะอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ได้เห็นว่าตอนนี้อุดรก็ถือว่าฝนตกเนาะหนัก ทั้งนครหลวงเวียงจันทน์ก็อาจจะตกหนักคือกัน เพราะว่ามันอยู่สายเดียวกัน พายุอันเดียวกันเนาะ พายุอิหยัง พายุอิหยังบุ ผักหัวผักอิหยังนี่แหละ ผักหอมบ่ผักเหมบ่หยังนี่แหละ เข้ามาเนาะ หัวหอม พายุหัวหอมบ่ เพราะว่าเข้ามาอยู่ลาวดิ ลาวเราก็สิว่าสิตก นครหลวงเวียงจันทน์เริ่มแต่นครหลวงเวียงจันทน์ขึ้นไป ทางเหนือพู้นแหละ หลวงพระบาง เนาะ บริคำไซคำม่วน สะหวันนะเขต เนาะ จำปาสัก อัตตปือ คงจะ เนาะ สาละวันคงจะแม่นตกคือกัน อันนี้อยากผู้ใด อ่า รู้ข่าวก็ ส่งข่าว ลง YouTube ให้เบิ่งแด่เนาะ อันนี้แม่นอยู่ แถว อุดรธานี ประเทศไทย เนาะ เอา ถือว่าเป็นการแจ้งข่าว ให้ อยู่จังหวัดอื่นเพื่อได้เห็น คือกัน เนาะ ว่าจังหวัดอุดรธานี ประเทศไทยฝนตอนนี้เวลา สิบโมง สิบนาฬิกาฝนได้ตก เนาะ อัน พระธาตุนี่เป็นพระธาตุเนาะ พระธาตุโพสีเนาะ เป็นพระธาตุมิ่งบ้านมิ่งเมืองของ ชาวอุดรเนาะ เอายุติออกอากาศเท่านี้ก็เนาะ เอาขอให้บรรดาท่านผู้ชม จงพากันโชคดี เนาะ